ให้เสียงภาษาไทยโดยเทนสตูดิโอ
มา กดไป ข้ามห้องหมูพาเวียน
พวกนายอยากเห็นหุ่นตายซากไหม เราไม่ควรมาที่นี่ เราเป็นเด็กนะเราจะไปไหนก็ได้ ฉันเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่ง ก่อนที่ชีวิตฉันจะพังทลาย เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฉันนะตื่นเดี๋ยวนี้เคโนปี้ ไปโรงเรียนตามปกติ ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา เคยมีพวกเด็กๆชอบแกล้งฉัน ว้าว หมอนี่ใคร เท่าที่รู้เขาเป็นแฟนฉันเอง พวกเธอเป็นแฟนกันมานานแล้วเหรอ มีคนเคยพูดว่าฉันวิ่งหนีแบบเด็กผู้หญิง
ตอนนี้เราเป็นครอบครัว ฉันจะดูแลเธอเอง ฉันสัญญา
อย่าไปหวังลมๆแล้งๆกับนิทานหลอกเด็กไปเลย
ขว้างแบบเด็กผู้หญิง เร็วเข้าเพื่อน ฉันสู้แบบเด็กผู้หญิง วางเขาลงเดี๋ยวนี้ คิดว่าฉันกลัวแกเหรอ
นี่เธอจะบ้าหรือยังไงกันนะฮะ เธอจะไปไหนไม่ได้ทำไมมีฉัน
ฉันจะอยู่และสู้กับพวกมัน
เธอคิดว่าเธอเจ๋งมากอย่างนั้นเหรอ อยู่เป็นคนหนูโลกสวยน่ะมันดีแล้ว
สนุกกับการใช้ชีวิตทุกวินาทีที่เหลืออยู่ เสร็จละ สู้แบบเด็กผู้หญิงเหรอ ใช่ สู้แบบเด็กผู้หญิง
จะมากับฉันไหม
จะสู้ไหม
เราจะกลับบ้านกันอีซี่ หันมาดูหน่อยแกข้ามอะไรอยู่นะ ขายรถนั่นลงเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่เอาด้าช่วยระวังระวังกันหน่อยสิทรานฟอร์เมอร์อัศวินรุ่นสุดท้าย กลับไปรังของแกซะ แล้วสำเนียกว่าแกทำอะไรลงไป
บ่มีหยังเหมือน เดียวอันนี้บ่มีอันนี้